เช้าวันที่หกสิบหก ของเกม One Punch Man The Strongest เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของกิจกรรมไซตามะหนึ่งวันของไซตามะ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาสำหรับเพื่อนๆ หรือเป็นปัญหาสำหรับตัวผมด้วยนะ ถ้าผมแนะนำตรงไหนผิด หรือการจัดทีมอะไรตรงไหนผิด ก็สามารถช่วยกันคอมเมนต์บอกผมได้นะ ส่วนใครที่มี trick ในการตีให้บอส damage เยอะยิ่งขึ้นไป top serv อะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ผมพูดถึงอะไรนั่นหรอ ก็เนี่ย อย่าลืมก่อนดิ กดไลค์ให้ผมก่อน และใครที่ยังไม่ได้กด sub ก็คนละหนึ่งทีก็ได้นะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน โอเค แล้วไปดูสาระของการฟาร์มกระป๋องม่วงกันได้เลย หน้ากิจกรรมก็จะเป็นในส่วนของรูปไซตามะกำลังเป่าลูกอมอยู่นะ โป่งชิชิโป่งโป่งชิโป่งไอ้ไม่ใช่นะมันชิตังเมโป่งโป่งแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ กิจกรรมจะมีอยู่ ห้า ส่วนหลักๆ ก็คือ เดี๋ยวผมจะไปเริ่มในส่วนแรกเลยก็คือที่อยู่ตรงหน้าไซตามะนะครับ ก็คือ การทำกิจกรรมในแต่ละวัน เขาก็จะกำหนดมาเลยนะครับ หน้ากิจกรรมก็วันนี้วันที่สองและเมื่อวานผมได้ทำการเล่นในไลฟ์สดไปแล้วส่วนหนึ่ง ก็คือวันที่สองเขาก็จะบอกนะค่า Active ของวันนี้ เก้าสิบ ซื้อของใน market หนึ่งครั้งเข้าร่วมถนนร้านค้าหนึ่งครั้งก็คืออ่าน quest แล้วทำตามไปเลยนะ เข้าร่วมจับรางวัลร้านค้า อ่านแล้วทำตามแล้วก็มันจะได้ของรางวัลทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ผมรับไปแล้ว ตอนนี้ก็รอพรุ่งนี้เป็นวันที่สามโอเคปุ๊บเราจะไล่จากตรงกลางแล้วก็ไปด้านด้านขวาก่อนแล้วกัน จะเป็นการฟาร์ม ตรงนี้ก็คือจะเป็นการฟาร์มในส่วนของกระป๋องม่วงนะครับ สังเกตดูว่าผมฟาร์มจนได้ perfect หมดแล้ว ผมแนะนำว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกันไหมแต่ถ้าฟาร์มได้ด้านบนหัวจะมี perfect ด้วย แล้วก็มันจะมีเขียนคำว่าผ่านอะไรประมาณนั้นนะถ้าสมมุติเราฟาร์มจนครบแล้ว เราก็สามารถกดข้ามแบบไอ้นี้ได้เลยนะ ผมก็มากดแบบนี้ปุ๊บ เออ นี่มันจะได้ของมา แล้วก็มันจะได้พวกของไว้ไปแลกในร้านค้านะ โอเค แบบถ้าใครแบบอยากเข้าไปดูด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ เสียทีละสิบกระป๋องนะครับผม ก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างตัวละครไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะ นี่ก็เกวินนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกวินให้ดูด้วย เอาดี เอาดี ปั๊ม สวยๆครับจังหวะนี้ มา อืมม้าเหล็กจู่โจมไป นี่ประมาณนี้นะครับปึ๊บ พอหลังจากที่เราฟาร์มจนเสร็จใช่ไหมมันก็จะให้ของรางวัลให้อะไรเรามา มันมีเวลาอีกแปดวันนะครับ รวมวันนี้ก็ด้วยก็เก้าวัน ระยะเวลากิจกรรมจริงๆมันมีเวลาสิบวันนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาส่วนตรงกลางกันต่อ อันนี้เดี๋ยวผมจะ พูดเป็นอย่างสุดท้ายแล้วกัน เพราะคิดว่ามันน่าจะเจาะรายละเอียดเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตรงนี้ก่อน ของรางวัลนี่ การ์ดนี้เพื่อนๆถามว่า เอ้ย เอามาจากไหนครับผม งั้นก็มาดูตรงนี้เลยครับ ร้านค้า market ก็ถ้าผมแนะนำใช่ไหมจะให้แลกเป็นในส่วนของตั๋วแลกของก่อน ก็คือตรงที่เอาไปหมุนวงล้อที่ได้ในส่วนของกิจกรรมซูเปอร์ดักชายนี่แหละ นี่ก็คือเราต้องเก็บ พวกไอ้บัตรที่ได้จากการฟาร์มกระป๋องม่วงนะ เพื่อมาแลกบัตรตรงนี้อีกหนึ่งรอบ เพื่อไปปลดล็อกวงล้ออีกหนึ่งรอบนะ เออ มันค่อนข้างหลายขั้นตอนนะ และถามว่าในนี้มีอะไรสำคัญบ้าง ผมไม่พูดถึงเขต A ก่อนแล้วกัน เขต A อันนี้พลาดไปไม่ได้เลยครับ ควรเอาครับ ใครที่ทำเกวินอยู่ แล้วก็รีรีการ์ดก็เอา แล้วก็ในส่วนของฐาน ตามด้วยการตีบอสครับ ที่เหลือถ้านอกเหลือนอกเหนือจากนี้เราค่อยไปแลกทีหลัง มาดูในเขต B ครับ ขาดไปไม่ได้เลยครับ ตั๋วดำผมเอาแล้วแน่นอนก็คือนี่ผมแลกไปแล้วตั๋วดำแล้วก็กล่องเลือกเศษ ยู อาร์ แล้วก็ใครมีทีมฮีโร่ก็จัดอันนี้ไปได้เลยครับ แล้วก็ของรางวัลควรแลกนะครับ ตรงนี้ เออ ประมาณนี้ แล้วก็การ์ดตีบอสก็ควรแลกไปนะ ตรงนี้มันจะแลกได้เรื่อยๆนะครับ อ๋อ มันมีกำหนดอยู่ว่า สิบห้า ครั้งกับ ยี่สิบสอง ครั้ง เดี๋ยวเราค่อยแลกเรื่อยๆก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบ ส่วนอย่างอื่นใครที่จะไปทำ ถ้าแนะนำผมจะแนะนำเป็นอันนี้นะ ตั๋ว supply หรือไม่ก็ตั๋วการ์ดอัพดาวครับ ประมาณนี้ พอไปดูในส่วนของ C นะ ถามว่าทำไม C ถึงยังแลกไม่ได้ครับพี่นี่ ลองเลื่อนมาอ่านดูด้านล่างครับ หลังรับรางวัล เจ็ด วัน มันต้องเล่นไปก่อนนะครับ เจ็ด วันถึงจะรับได้ก็คืออาจจะเหลือ สาม วันสุดท้ายถึงจะแลกได้นะ ตัวอาวุธสำคัญครับผม แล้วก็ตั๋วม่วงการ์ดในนี้สำคัญครับ แล้วก็การ์ดตีบอส อันนี้ก็สำคัญครับสำหรับใครที่ปั้นตัว สายแบบพวกอื่นๆ ก็คือนักบวชกับนักโทษนะ โอเค ที่เหลือเหลือจากนี้ก็ค่อยไปแลกเอาแล้วกัน ถ้าเพื่อนๆเหลือเยอะนะ ตรงนี้ก็คือหลังจากที่เราแลกมาเราก็จะมาสุ่มวงล้อของดาร์กชายนะ อันนี้อาจจะมีเป็นวันด้วยแล้วก็มีถาวรด้วยนะครับ หลักๆก็คือผมจะแนะนำว่าให้เอาให้ทุกชิ้นนะ เพราะของดีๆทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ของดีมาก ถ้าเอาหมดได้ก็เอาหมดไปเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นหลักและสำคัญกันเลยดีกว่า เพราะมีเพื่อนๆติดปัญหาตรงนี้เยอะมาก โอเค มันจะผมจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกจะเป็นทีม เอส อาร์ S เอ่อ เอส อาร์ แล้วก็ N แล้วก็ R เอ้ยไม่ใช่ มันมีอะไรบ้างวะ <laughs> มันมี เอส อาร์ เอาเอาที่หลักๆเลยก็คือ เอส อาร์ แล้วก็มีระดับ N ระดับเอ่อระดับล่างสุดคือระดับอะไรระดับ N นะที่ผมรู้สึกอะแต่ที่หลักๆแล้วผมแนะนำให้จัดประมาณนี้นะ หรือใครที่แบบจัดได้ดีกว่าผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ คือถ้าไม่มีตัว buff แบบนี้ใช่ไหมผมจะแนะนำในส่วนของตัว buff ที่มันเป็นสายเทคนิคเหมือนกันก็คือตัวกระบองคู่อ่ะผมจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ โอเค แล้วก็ อาจจะใช้เป็นคอเจนัสก็ได้ครับ เพื่อยื้อ turn อาจจะหาตัวที่แบบสร้างกระดูกแตก เป็นสีทองก็ได้ครับ หรือประมาณนี้ก็ได้ แต่ผมอ่ะจะใส่ประมาณนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าตัวไม่ได้ปั้นอ่ะเดี๋ยวมันจะตายก่อนนะ อันนี้ตัวผมก็ไม่ได้ปั้นเลยนะ ระดับ เอส อาร์ เนี่ย หน้ากากหวานผมก็ไม่ได้ปั้น แล้วก็บิดคิงก็ไม่ได้ปั้นนะ แล้วถามว่า ทำไมถึง damage ทำได้เยอะ อันนี้ผมได้ trick มาจากไอซ์นะ ก็คือเดี๋ยวผมจะเลื่อนรูปผมออกก่อนแล้วกัน เพื่อนๆสังเกตตรงหลังรูปของผมนะ มันจะมีโบนัส damage ทางด้านซ้ายมือด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ย นี่ตรงแถวๆนี้เลยบริเวณแถวนี้ โอเค ผมจะมาพูดถึงก่อนแล้วกัน ผมจะแนะนำให้แลกตรงนี้นะครับ ตัวละครทั้งหมดของฝ่ายตนเองได้รับกระหน่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ทั้งตอนต่อเนื่องเวลาสู้ในสนามนะ อันนี้ผมลองแลกในส่วนของการดูดเลือดมา ผมคิดว่ามันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะ ผมก็เลยจะกะไปแลก เดี๋ยวผมเอากลับที่เดิมก่อน ผมก็เลยจะกะไปแลกในส่วนของ นี่อันตรงนี้แทนนะ ก็คือตัวละครทั้งหมดได้รับ critical อัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูอันอื่นก่อนสิ อันนี้ได้รับต้านทาน ต้านทานผมคิดว่าไม่จำเป็นนะ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นโบนัสการต่อสู้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาดูดเลือดออก แล้วก็จะมาใช้ในส่วนของไอ้นี้แทนนะ เพิ่ม critical แล้วเพื่อนๆถามมาว่าไอ้เหรียญตรงนี้พี่เอามาจากไหนล่ะครับ ก็เอาการ์ดตีบอสอะแล้วไปตีเรื่อยๆครับ สะสม damage ไปเรื่อยๆ แล้วก็ปลดล็อก นี่มันจะปลดล็อกเหรียญจากตรงนี้นะครับ ก็แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าแนะนำเลยนะ ใครที่แบบอยากได้ลำดับที่หนึ่งจริงๆอ่ะ ผมบอกได้เลยตรงนี้สำคัญมาก ผมก็จะย้ายเซตต่อสู้เซต นี่ผมจะย้ายเซตของตัวหลักนะ ตรงนี้สำคัญจริงถ้าใครแบบมีเซตอยู่แล้วก็คือปั้นปั้นสุดๆอยู่แล้ว ย้ายไปให้ตัวรองได้หมดเลยนะ ตัวที่อยู่ในทีมที่เราจัดเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมถอดของจากตัวจริงทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ในส่วนของตัวเสริมนะ โอเค ตัวแรกที่ผมจะใช้ก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้ผมใส่ไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวใส่ไว้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวดูก่อนถ้าของเหลือเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ หน้ากากหวานผมจะเน้นให้เปิดก่อน เปิดก่อนบิดคิงก็ได้ครับ แต่ขอแค่สถานะกระดูกแตกติดกับที่บอสก็พอเพื่อที่จะให้บิดคิงได้ไล่โจมตีนะ โอเค งั้นหน้ากากหวานผมจะใส่เป็นเซตโจมตีทั้งหมดเลยนะ หน้ากากหวานผมจะเน้นต่อยหนักๆให้มันออก damage แรงๆนะ ปุ๊บประมาณนี้ แต่ถ้าใครมีเซตมาเฟียผมจะแนะนำให้ใส่ในส่วนของบิดคิงก็ได้ครับ แต่ผมไม่มีไงเซตมาเฟียผมก็เลยเอาปกติไปก่อนบิดคิงผมจะเน้นเป็นเปิดไวไว้ก่อนนะ ก็คือโจมตีความเร็วนะ ให้เขาเปิดไวจะได้ติด สถานะเอ่อ กระดูกแตกได้ หรือไม่ก็อาจจะ damage นิดนึงก็ได้ครับ ผสมผสมกันไปก็ได้ เพื่อที่แบบเดี๋ยวนะผมดูก่อน อันนี้อาจจะผสมให้บิดคิงก็ได้ครับ เอ่อโจมตี cri แล้วก็ความเอ้ยความเร็วให้หน้ากากหวาน เออ อาจจะผสมแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เราได้สามตัวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมีอีกสามตัวก็คือจะเป็นในส่วนของ น่านฟ้าผมจะใส่แท้งไปเลยนะครับ น่านฟ้านี่ผมเน้นให้มันยืนนานๆหน่อย แต่มันก็ buff damage ได้แค่สอง turn แต่ไม่เป็นไรครับ ใส่ไว้ก่อน แล้วก็มีน่านฟ้ามีไอตัวนี้ เดี๋ยวผมใส่ให้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตัวสุดท้ายที่ผมจะใส่ก็คือจะเป็นในส่วนของ เอ่อตัวระดับ N นะ นี่คือตัวนี้นะ เพื่อนๆถามว่าทำไมถึงใช้ตัวนี้หรอ ตัวนี้มันใช้เวลามันโยนสถานะเอ่อบทขยี้ไปอ่ะ มันไม่ต้องเสียอะไรเลยนะ และอีกอย่างคือมันเป็นตัวระดับ N เพราะว่าอันนี้มันกำหนดนะตัวระดับ N ตัวระดับ เท่าไหร่ R ปกตินะเออมันกำหนดประมาณนี้ หรือใครมี trick ในการตีที่ตึงกว่าผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ โอเค ผมน่าจะใส่ครบทุกตัวละครแล้วนะ และเพื่อนๆอย่าลืมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ตอนที่เพื่อนๆแลกมาอันนี้ผมเป็นแล้วนะเมื่อวานอ่ะ ตอนที่เพื่อนๆแลกมาตรงส่วนด้านล่างเนี้ย ตรงส่วนด้านล่างที่ผมจิ๊กอยู่เนี้ย คือมันจะไม่ได้ใส่ให้เรานะ เราต้องมากดใส่เอาเองนะ ตอนเราแลกมา นี่มันมันจะมาให้กดใส่ เรากดยกเลิกก่อน กดยกเลิกไม่ออก อ๋อ เราต้อง มันจะเป็นเป็นหน้าสี่เหลี่ยมๆขาวๆก่อนอะสีน้ำตาลขาวๆมึง เราต้องย้ายเข้ามาใส่เองนะ แบบนี้มันถึงจะขึ้นว่าเราเอาเอฟเฟกต์นี้มาใช้แล้ว โอเคนะ โอเค ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนกลับไปดูเองนะ ไป เดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูก่อนหนึ่งรอบแล้วกัน ปั๊บ อันนี้เซตที่ผมจะใส่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองตีก่อน หรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนเอาฟูบุกิมาใส่แทนก็ได้นะครับ ใครที่ปั้นฟูบุกิอยู่อะเพราะว่าฟูบุกิถ้าให้มัน ulti อะมันอาจจะล้างนี่ ผมจะให้ ulti สองตัวละครนะ ก็คือจะเป็นในส่วนของบิดคิงแล้วก็หน้ากากหวานนะ ให้มันเข้าไปต่อยแล้วก็เดี๋ยวให้บิดคิงคอยไล่โจมตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จริงๆ ถ้ามีคอเจนัสอาจจะดีมากครับ เพื่อนๆ เพราะว่าโบลอสเตะค่อนข้างที่จะแรงเลยเดี๋ยวให้ดูนะว่าบอสตีประมาณไหน นี่เห็นไหมโบลอสเตะมาปึ้ง โอ้โหครึ่งหลอดอะก็คือยืนพยายามยืนให้ได้นานที่สุดนะ แล้วบิดคิงก็ไปฟันประมาณ สองแสนกว่า ถ้าให้ดีตัวละครพวกนี้ถ้าเพื่อนๆอัพ ดาวแบบตาเฉพาะอาวุธเฉพาะของตัวละครมันแล้วอะ damage มันจะเยอะยิ่งกว่าเดิมนะ เดี๋ยวผมลองกดข้ามในรอบแรกแล้วกันว่าจะ damage ได้เท่าไหร่ ปึ๊บยี่สิบล้านนะ นี่ damage เราเพิ่มมาจากเดิมยี่สิบล้านแล้วนะ อยู่ลำดับที่ยี่สิบห้า โอ้โหแล้วแต่ละคนคือตีไปสามสิบเก้าล้าน อันนี้ ไอไอเขาตีไปสามสิบเก้าล้านแล้วนะ สายฟรีของจริง เดี๋ยวเราลองแบบลองเล่นเองดูสิถ้าเราลองสลับ ผมว่า ulti ถ้าแบบใครมีตัวแบบ buff ลูกไฟมาก็ได้นะ หรือใครแบบเอ๊ะจะเปลี่ยนเป็นบาคุซันเออพี่ทำไมไม่ใช้บาคุซัน คือผมไม่มีตัว buff ไอ้นั้นไง ถ้าเหมือนเราใช้บาคุซันใช่ไหมเราอาจจะไปประมาณนี้ก็ได้ปุ๊บ เออแต่บาคุซันผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะยืนรับ damage ไหวหรือเปล่า บาคุซันมันจะมีในส่วนของนี่ไง buff บทขยี้ส่วนใครที่มีการ์ดไล่โจมตีพวกกลยุทธ์อะไรอ่ะสามารถไล่เปลี่ยนได้หมดเลยนะ ส่วนตัวผมอ่ะกลยุทธ์ผมค่อนข้างที่จะกาก damage ผมก็เลยได้น้อย เดี๋ยวผมลองดูซิลองข้ามในส่วนตรงนี้ได้ได้สิบเก้าล้าน แสดงว่าผมใช้ในส่วนของเหมือนเดิมดีกว่านะ โอเค เหมือนผมพูดถึงกลยุทธ์ใช่ไหมกลยุทธ์ที่ผมจะแนะนำเหมือนเพื่อนๆใช้ทีมหลักๆดูทีมที่เพื่อนๆเอาไปด้วยนะว่าเป็นทีมส่วนใหญ่เป็นในส่วนของ เอ่อฮีโร่หรือปีศาจมากกว่ากันถ้าเป็นฮีโร่มากกว่าเราก็เอากลยุทธ์ไล่โจมตีอ่ะมาใส่ให้ฮีโร่นะผมผมใส่ให้ดูไม่ได้จริงๆเพราะเนื่องจากว่า กลยุทธ์ฝั่งแบบไล่โจมตีอ่ะผมได้แค่ชิ้นเดียวอ่ะ <laughs> คือแบบดวงโคตรเกลือเลยอ่ะกับกลยุทธ์ผมแบบเซิร์ฟนี้ผมดวงเกลือมากดูดิผมได้กลยุทธ์แต่แบบพวกเลือดพวกอะไรซะส่วนใหญ่นะผมก็ไม่รู้จะทำให้ดูยังไงแต่ ถ้าที่ให้ผมแนะนำคือเอาไล่โจมตีอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตามทีมของผมนะทีมของผมตอนนี้จะมีฮีโร่อยู่แค่สองตัวนะครับผม ฮีโร่ก็คือหน้ากากหวานกับแทงค์ท็อปมาสเตอร์ถ้าให้คุ้มๆก็คือเราจะเอาไล่โจมตี ulti ไปใส่ให้ทีมปีศาจนะทีมปีศาจมีหนึ่ง สอง สาม อืมอันนี้ปีศาจด้วยไหมไม่แน่ใจแต่ด็อกเตอร์จีนัสผมคิดว่าน่าจะไม่ปีศาจก็ พวกนักโทษอ่ะมันน่าจะใช้ได้เหมือนกันมั้งแต่ว่าผมจะแนะนำให้ใส่ปีศาจนะบิดคิงมันจะได้ไล่โจมตีอีก หรือไม่ก็ใส่ให้ฮีโร่ถ้าทีมของเพื่อนๆฮีโร่มากโอเคเดี๋ยวผมจะตีให้ดูอีกหนึ่งรอบนะ ดูซิว่าแบบตีธรรมดาโดยที่เราไม่ได้กดข้ามอ่ะมันจะ ทำ damage ได้แบบเราอาจจะปรับเปลี่ยนการโจมตีได้เพิ่มอีกไหมเพราะว่าถ้าสมมติเรามีลูกไฟเพิ่มใช่ไหมเราอาจจะให้เอ่อด็อกเตอร์จีนัสออก skill อีกก็ได้ครับเพราะว่าถ้าด็อกเตอร์จีนัส buff skill ให้ใครอ่ะมันจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีกนะแต่เออลูกไฟผมไม่เพียงพอไงใครที่มีตัว buff ลูกไฟอ่ะอาจจะเอามาใส่ได้นะครับถ้าผมแนะนำประมาณนี้ ไปโบลอสเตะมาในจังหวะนี้ครึ่งหลอดแล้วบิดคิงเข้าไปไล่โจมตีอีก สองแสนหก ครับแล้วตามมาด้วยหน้ากากหวานซัดไปที่เบ้าตาอีก สี่แสนสี่ พัน ถ้าใครมีการ์ด up ดาวก็คือ up ไปได้เลยนะ โอเคตอนนี้ หน้าน่านฟ้ายังยืนไหวครับพี่ไหวครับจ่า <laughs> จริงๆเอาตัวแท้งมาไว้หน้าก่อนเลยก็ได้ครับเพราะว่าอย่าให้ตัวละครให้เราตายน้อยที่สุดอะนี่ยังรับไหวอยู่ผมยังไหวอยู่ผมยังสู้อยู่ผมคิดว่าทีมผมน่าจะยืนสิบ turn ไหวนะครับเพราะว่ามีในส่วนของลูกน้องเชนัทเข้ามาด้วยและอย่างทีมของผมมีดูดเลือดด้วยนะเดี๋ยวผมเก็บเหรียญก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากดูดเลือดอะเป็น critical นะ ใครที่แบบเก็บเหรียญมาได้เยอะถ้าดูคลิปผมทันก็ไปแลกตามที่ผมบอกได้นะ โอเค นี่ไงนี่ไงเฮ้ยลูกไฟเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวเราเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เราใช้ลูกไฟไม่ได้อยู่ดีอะ เฮ้ยนี่ไงมีสิบลูกไฟแล้วแสดงว่าหลัง turn ที่สามอ่ะเราสามารถใช้ลูกไฟได้เดี๋ยวผมจะลองเล่นเองแล้วกันเผื่อ damage จะเยอะกว่าเดิมนะส่วนถ้า damage น้อยกว่าเดิมก็ แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้ว <laughs> ผมจะ buff ให้หน้ากากหวานต่อนะนี่เห็นไหมก็จะได้ในส่วนของ damage เพิ่มขึ้นอันนี้ผมจะตีธรรมดาเลยเพราะว่าผมจะเก็บลูกไฟไว้ buff แบบเดิมเลยนะโอเค ปุ๊บเห็นไหมเขาจะได้บทขยี้ซีซีเลยนะ ปุ๊บแล้วเขาก็ต่อยไล่ต่อยตัวตัวกีกี้ของไอ้นั้นไปนะกีกี้ของไอ้ด็อกเตอร์จีน่าแล้วผมก็ซัดไปอีกเห็นไหมเห็นไหมเกือบล้าน damage อ่ะเอาดิขนาดหน้ากากหวานไม่ได้ปั้นอาวุธสามดาวนะไม่ได้ปั้นอาวุธด้วยแบบอาวุธแค่หนึ่งดาวเอ้ยอาวุธไม่ได้ปั้นเลยแล้วก็บิดคิงอาวุธหนึ่งดาว นี่ buff หน้ากากหวานเหมือนเดิมครับ อาจจะมาใครที่มีเวลาว่างอ่ะอาจจะมานั่งกดมือก็ได้นะ แบบใครที่ต้องการลำดับที่หนึ่งอ่ะ ส่วนผมลองกดมือดูก่อนว่าจะเท่ากับไอซ์หรือเปล่า ถ้าเท่าก็ได้งัดกันหน่อยนะ น้องชาย <laughs> แล้วมันซัดมาอีกแล้วไง แต่ไม่เป็นไรครับ โดนลูกน้องไม่เป็นไร เราเอาลูกน้องมาเพื่อการนี้อยู่แล้วนะ อุ้ยลูกน้องเราไปหมดแล้ว ปรับปรับถึงล้านไหมเอ้ยเก้าแสนกว่า ถือว่าดี เดี๋ยวมันมา มันมีเวลาให้เล่นสามวันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังๆมันจะให้ไปเล่นทีมหลักของเราแล้ว อันนี้เดี๋ยวทีมหลักของผม ผมก็ค่อยมาแนะนำอีกทีแล้วกันว่าทีมหลักของผมใช้ประมาณไหน โอเค ปั๊บต่อยธรรมดาไป อืม ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ทีมประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราไปดู damage ตอนจบกันนะครับ ว่าเพิ่มจากเดิม ยี่สิบ ล้านหรือเปล่า โอเค หน้ากากหวานต่อยไป ปึ้ง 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 ถ้าลูกไฟเหลือใน turn สุดท้ายอ่ะ ผมแนะนำให้ใช้กับตัวละครอื่นไปเลยก็ได้นะ เออ มีเจ็ดลูกไฟ ขวนไป ขวนไปอ่ะอ่ะนี่แล้วไล่โจมตีไปอีกหน้ากาก เอ้ย วับให้หน้ากากหวานอีก เออ เอาให้สุดอะเอาให้สุด ประมาณนี้ใครที่มีเวลาพอแบบเล่นเองได้ลองเล่นดูสักหนึ่งเกมก็ได้ครับ หรือไม่ก็กดข้ามดูก็ได้ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องลำดับนะ แต่ผมแนะนำให้ติด top top สามก็ได้ ส่วนใครได้ที่หนึ่งจะดีมากเลย เดี๋ยวผมพาไปดูของรางวัลที่หนึ่งแล้วกันว่ามันดียังไง โอ้โห หน้ากากหวานเราต่อยน้อยมาก ต้องลุ้นหน้ากากหวานให้ต่อยเยอะๆนะ ยิ่งหน้ากากหวานต่อยห้าหมัดอ่ะจะยิ่งดีมากเลย เพราะว่าถ้าเราปั้นหน้ากากหวานอ่ะ มันจะยิ่งดีนะ ส่วนผมครับไม่ได้ปั้นครับ หน้ากากหวานก็ไม่ได้ปั้น สวยจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปปั้นก็ได้ครับ มีเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน ไป อือหือ อือหือขวนธรรมดาสองแสนกว่า ถ้าใครมีพวกเซตอะไร ผมจะแนะนำให้ใส่ชุดเซตด้วยนะ แต่ผมไม่มีชุดเซตไง ผมมีแต่พวกแฟตพวกอะไรไม่ได้ปั้นเลยนะ พวกเซตมาเฟียเซตอะไรพวกนี้ก็สำคัญนะครับ เออ ใน turn นี้เดี๋ยวน่าจะได้อีกหนึ่ง turn นะ เราจะ buff ในส่วนของไอ้นี้แล้วกัน เพื่อที่แบบให้มันยืนต่อได้อีก โอเค เพื่อให้มันยืนรับ damage ได้อีกนะ turn หน้าเราจะโจมตีทุกรูปแบบแล้ว ตัวตัวไหนยิงลูกไฟได้ยิงลูกไฟเลยครับ อืม มารับ damage ได้อีกหนึ่งรอบ โอ้โห ตายอยู่ดีเว้ย โอ้โห พลาดแล้วท่านนั้นนะ เสีย damage เปล่าๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ทุกทุกตัวละคร ulti ให้หมดเลยนะ เพื่อที่จะแบบใช้ลูกไฟให้หมด ให้แทงท็อปมังสวิรัต ulti ด้วย อืม ข่วนไปหนึ่งที ที่เมื่อกี้ผม buff ด็อกเตอร์จีนัสเพื่อผมจะยื้อมันขึ้นมาต่อสู้อีกสักหนึ่งรอบนะ แต่ไม่ไหว โอเค ครบสิบรอบ เรามาดู damage โดยรวมกันครับ อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านกว่าอยู่ดีครับ ประมาณนี้ ใครที่ติดตรงไหนก็ เอ้ย เดี๋ยวผมบอกรางวัลก่อนนี่ รางวัลที่หนึ่งครับ ในโหมดทั่วไปถ้าได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะจะได้กรอบนะ เป็นเวลา สามสิบ วัน แล้วก็อันนี้เหรียญตาโชว์เท่ๆไงติด top สามอะไรอย่างเงี้ย ที่สำคัญเลยครับ ผมไม่ได้หวังยินได้เลยนี่ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าได้พลังเยอะจริง ถ้าใครทำอ่ะได้พลังเยอะมาก โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วย ใครอยากดูผมเล่นสดๆก็เจอกันที่ stream ครับผม แล้วเจอกัน บ๊ายบาย